ก่อนมาแล้วแต่ผู้คนไม่เคยเห็น เอส ซี พี นี้แน่ เอส ซี พี หัวกะโหลกอันตรายตาหัวกะโหลกอันตราย
ไหนอะเธอ
ซึ่งมันก็คล้ายๆห้องพยาบาลธรรมดาแต่ทุกคนดูตรงนี้
เหมือนฉันจะใส่นะ
มันมีที่กั้นเอาไว้
เธอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เนี่ยทุกคนดู แล้วทุกคนสงสัยว่ามันมันอันตราย สงสัยไหม
เธอมันมีหน้ากากวางไว้ตรงนี้ฉันขอใส่
การอย่าใส่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เธอรู้จัก เอส ซี พี ที่มันใส่หน้ากากแล้วควบคุมไม่ได้ใช่ไหม เธออย่าใส่หน้ากากนี้นะ นี่ ไม่นั้นเธอจะกลายเป็น เอส ซี พี ควบคุมไม่ได้คนจะกลาย เอส ซี พี กัน ขอร้องเธอถอด
ไม่ถอด เอาออกไม่ได้แล้วอีก เอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวรู้เหมือนชื่อนุกจะเปลี่ยนไปโอ้ทุกคน เฮ้ย กัน เกิดอะไรขึ้นกับเธอ ทำไมอยู่ดีๆเธอก็มีชื่อบนหัว
แก
เอ้ยดีดีดี
แกรู้ไหม
มันจะฆ่าผมทุกคน
ตัว
กันไม่ใช่คนเดิมแล้ว ไอ้
ฉันถูกล็อกไว้ไหนเนี่ย
ลงไปเลย เข้าไปอยู่เลยไปไอ เอส ซี พี พยาบาลหน้าโง่ ทุกคนผมว่า ซึ่งไอ เอส ซี พี เนี่ยผมลืมบอกเลยทุกคนมันไม่อันตราย มันแค่ช่วย ประโยชน์ให้เรานั่นเอง มันช่วยประโยชน์ยังไง
ใช่ ฉันช่วยประโยชน์โดยการแกเอาไว้ที่บ้าน ถ้าตอนกลางคืนมีใครมากดกิ่งฉันจะไปเปิด และเดี๋ยวฉันจะ ไปโป้มันเอง
ยังไง
ฉันไปโป้โดยการ ต่อยมันให้หน้าแปด แกก็เป็นลายต่อไปสินะ
ไม่ แกแค่ช่วยไอ้นี่มันกลับเป็นเหมือนเดิมก็พอ
แกเป็นลายต่อไปสินะ
เฮ้ยทุกคน กันมันกลับมาแล้ว กันออกมาเลย กัน กันก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา
เกิดอะไรขึ้นกับฉัน
เออ น้องกันออกมาได้ไหมโอเค น้องกันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วใช่ไหม
พี่กิตเดี๋ยวก็บอกว่าอย่ามาเขานี้มันจะเกิดโดยการเท่าไหร่ก็ได้
มันมีประโยชน์เยอะแยะเลยทุกคนใน เอส ซี พี นี้แต่ผมก็ไม่รู้ชื่อมันเหมือนกัน กัน
เธอไม่เธอกดรับรถที่
ไอ้เอ้ย
ฉันมา
ไอ้
ไอ้เหี้ย อะไร
เอ้ย
เยอะ
เฮ้ยเครียดเลย
ไม่ เฮ้ยพี่เกด
นักรักษา นักรัก
ไม่รอเลยไปเสร็จ
แล้วจะรอระเบิดเอฟ ไอคนชอบใจเอทีพีช่วย
ไม่เล่น
เธอแต่มีข้อแม้ว่าเธอห้ามอะไรเด็ดขาดไม่งั้นเธอจะจำอะไรไม่ได้เลย ทำเข้า นั่งเล่นอย่างเดียว
แล้วทะเลาะกันไหมนี่อยู่กันเมื่อกี้นี่นี่ทำอะไรวะนี่ ลูก ทะเลาะกันบ้างไหมที่อยู่กันเมื่อกี้ นะว่ายังไง
เหยียบแบบปุ๊บแบบปุ๊บยำเหยียบเหยียบแบบปุ๊บ ตืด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 
กันแล้วหมอนกันอยู่ไหนอ่ะ
ยู
ฮะ
หมอนที่ไปโรงเรียนนะ
ก็จงเราใส่ไว้แล้ว
ใส่ในไหนอ่ะ
ใน ใน
สายกะ
ใช่เหรอ
เฮ้ย
แล้วทำไมพับเป็นแบบนี้อ่ะ พับอะไรมาตรงนี้ น้องแม่ใส่กระเป๋าน้องไว้ไหมหรือว่ายังไง
แม่แม่ใส่กระเป๋าอ้อยเอาไว้
หรือให้ใส่กระเป๋าหรือว่าให้ให้
นี่ละ
ให้ให้เอายังไง
ให้ใส่กระเป๋า
ใส่ในกระเป๋าเหมือนที่น้องไปโรงเรียนที่ครูใส่มาให้เหรอ
อืมใช่
ตอนนั้นครูใส่มาให้หรือน้องใส่เอง
กิงโกกันกันกิงโก
น้อง ให้ใส่ลงไปในกระเป๋าหรือว่ายังไง
ใส่ลงไปในกระเป๋า
ใส่ลงไปในนี้เลยเหรอ
แล้วสะพายไหวเหรอ กระเป๋าใหญ่
อืม
ตัวเต้เต้
เป็นจอดไหนแล้วก็
ตัวตัวนี้ตัวนี้
โลอีกินเนี่ยไก่กินนั่งไก่โถ
เราไปเจอกัน ไป ขี่รถเล่นกันมา
หมดแรง
เซฟ
เฮ้ยเธอเธอบอกว่ารักแกนี่
ไม่ใช่คือน้องโม่ว่าน้องไม่ได้พลาดตรงนั้นเลยมีแต่น้องว่าคนบอกแกไม่อยู่ที่ก็เลยบอกมันแบบ
เรา เออบางทีบางอย่างก็เราไปเจ้าที่เล่นเล่น มันเราไปที่ก็เล่นกันคือ
ตอนนี้มันก็ออกมาไม่ได้เลย
ผมไม่ก่อยเกรงว่ามันทุกคนจะไปต้นไหน
นี่แหละก็บอกแล้วอย่าไปอยู่
แต่ถ้าก็ถ้าพูดเราก็พูดไม่ต้อง
แต่ถ้าเป็นคนอื่น
อื
กลับว่าน้องเออวันนี้มีสัญญาไม่รู้แกไม่ได้ตั้งเบี้ยว่าผีลงวัดกันน้องก็บอกน้องไปก็พูดได้ว่าแต่แหละที่หน้าแต่พวกเขาไม่ได้ลงถูกกันใช่ไหมคือน้องได้พูดได้พี่คอยว่าตามนั้นก็ได้น้องไม่สี่เหรียญเลยตั้งกันมาหน้าแล้ว
ม มันจะอยู่ไหม
ถูกได้ไหม แต่ว่าแหละสถานการณ์พวกเขาเพื่อนพวกเขาไม่เคยได้เลย
มันหายไปได้ไง
เดี๋ยวจะได้ไปซื้อนั่งไก่ทอดกันป่านนี้ไม่ได้กินก่อน
จริงเลย
เพราะว่านั่งไก่ไม่ทันทุกที่
ที่อะไร
สี่ห้าถึงเลย นั่งไก่ต้องไปนั่งมุกมุง คนนี้มันกินนั่งไก่ทอด
จะพูดพูดพูด
กินเลยมากก๋วยเตี๋ยวหรอคุณนะ
ก็ไม่สนุกอะไร
พี่ก็ว่าจะเวียนเกิด
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะไปกินใช่ไหม
ว่า
มันเป็นไงเกิด
มันมีคน
เวียนเวียนเวียน
อ้าว โกโกโหอือคือชงตัวคือจางน้อง
ไปจกไปตั้งเลย เอาวะ
มีเดียวอ่ะ
ไปเดียว อะไรอ่ะ แม่น้องลองเปิดไฟฉายด้านหลังดู น้องอยากรู้ ปิดก่อนเดี๋ยวแบตหมด
เออได้เวลาแกล้งคน
แม่แบต
เฮ้ยทุกคนอะไรอ่ะ
สายมันอยู่ไหนอะ
มันเหรอ
ที่ทะเลาะกันบ้างไหมอ่ะ
วันหายคอยหัน
อ่ะน้องอ่ะ อ่าแล้วเบอร์นี้อ่ะเส้นนี้ไม่มีเหรอลูก อ่าแล้วเส้นนี้ก็ได้นี่เนาะ
ควัน หาย
บ้านน้องการไม่ชาร์จแบตได้เนี่ยเอา ไม่ชาร์จแบตโทรศัพท์ให้
ควัน หาย
วิถีพรานในป่าดง
หมอ
ยอดก็ร้อง
คนหายควายหัน
เจ้าปาน อ้างอยู่
คนหายควายหัน
จะไปตามรอย
คนหายควายหัน
ขณะนี้พวกเราตามรอยทุยโทนและตั้งใจจะตามมันให้ได้แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเจ้าทุยโทนตัวนี้มีความฉลาดหลักแหลมและน่าจะเป็นทุยโทนที่มีความแข็งแรงกำยำยอดอ้าง
เว้ยทุกคน กลับไปเรื่องนี้
ถ้าหากว่าไปกันหลายคนมันก็จะรุ่มร่ามห่วงหน้าห่วงหลังดีไม่ดีอาจจะพากันหลงป่าถ้าเจอ
บ่อยๆ